ในระบบ General Ledger เมนู GL Data Entry ที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็ว การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็ว เป็นการบันทึกรายการข้อมูลรายวันของรายการซื้อสินค้าขายสินค้า เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว และประหยัดเวลา โดยโปรแกรมจะทำการคำนวณภาษีให้อัตโนมัติ เมื่อทำการจัดเก็บข้อมูลรายวัน ข้อมูลรายวันแบบเร็ว จะลิงก์ไปแสดงในหน้าต่างบันทึกข้อมูลรายวันให้ทันทีเลยค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็ว มีวิธีการบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ ในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็วนะคะ สามารถบันทึกข้อมูลได้นะคะ โดยวิธีแรกก็คือสามารถคีย์อินเข้าไปเองโดยตรงนะคะ หรือจะใช้วิธีการอ้างอิงจากรหัสรูปแบบนะคะ ที่เคยมีการตั้งรูปแบบเอาไว้แล้ว โดยคลิกลูกศรลงมา เพื่อทำการเลือกรหัสรูปแบบนะคะ กรณีที่ไม่มีการตั้งรูปแบบเอาไว้นะคะ ก็สามารถคีย์อินเข้าไปเองโดยตรง ซึ่งกรณีนี้นะคะจะขอยกตัวอย่างคีย์รายการขายที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็วนี้นะคะ โดยในส่วนของประเภทภาษีก็จะแสดงที่ช่อง ภาษีขายนั่นเองนะคะ รหัสสมุดรายวันค่ะ สามารถคลิกลูกศรลงมานะคะ เพื่อทำการเลือกรายการสมุดรายวันขายได้เลยค่ะ จากนั้นเลขที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปคน running เพื่อให้โปรแกรม running ตามระบบให้อัตโนมัตินะคะ วันที่เอกสารโปรแกรมก็จะแสดงให้ตามวันที่ปัจจุบันนะคะ หากมีการคีย์วันที่ย้อนหลังหรือคีย์ล่วงหน้า ก็สามารถพิมพ์ลงวันที่ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเลขที่เอกสารอ้างอิง กรณีที่มีนะคะ ก็สามารถคีย์ลงไปเองได้เลย รวมถึงวันที่เอกสารอ้างอิงด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของคำอธิบายรายการค่ะ สามารถพิมพ์คำอธิบายรายการได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จากนั้นนะคะมาดูในส่วนของด้านขวามือนะคะ เลขที่ใบกำกับโปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัตินะคะ ตามเลขที่เอกสารนะคะ จากนั้นวันที่ใบกำกับโปรแกรมก็จะแสดงให้ตามวันที่ปัจจุบันค่ะ จำนวนเงินนะคะ สามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ ว่ายอดเงินที่ทำการขายนั้นเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของกลุ่มภาษีสามารถคลิกลูกศรลงมาและทำการเลือกได้เลยค่ะ ว่าเป็นภาษีขายแยกนอกหรือภาษีขายรวมในนะคะ หรือกรณียกเว้นภาษีก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าตัวเลขนะคะ โปรแกรมจะคำนวณในส่วนของเดบิตเครดิตให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นแค่มาหยอดในส่วนของรหัสบัญชีลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งจะสะดวกและรวดเร็วต่อการบันทึกข้อมูลในส่วนของการซื้อและขายในรายการรายวันแบบเร็วนะคะ ค่ะหลังจากที่ทำการระบุรหัสบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของแผนกหรือจ็อบงานนะคะหากมีก็สามารถคลิกลบลูกศรลงมาและทำการระบุได้เลยเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของแท็บ VAT นะคะสังเกตเห็นได้ว่าแท็บ VAT โปรแกรมจะลิงก์ข้อมูลให้อัตโนมัติเหมือนหน้าจอขายเลยนะคะเพียงแต่การคีย์ที่หน้าต่างรายการรายวันจะไม่มีการอ้างอิงถึงในส่วนของรหัสสินค้านะคะหรือคลังที่เก็บต่างๆจะเป็นเพียงแค่การบันทึกรายการรายวันหรือการบันทึกบัญชีเท่านั้นเองนะคะเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะหากคีย์ที่รายการรายวันอย่างเดียวในส่วนของแท็บ VAT ต้องหยอดตัวเลขเองนะคะในส่วนของรายงานภาษีต้องระบุข้อมูลเองแต่ที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็วโปรแกรมจะแสดงในส่วนของภาษีให้อัตโนมัตินะคะรวมถึงตัวเลขในส่วนของด้านเดบิตเครดิต แจกแจงให้อัตโนมัติเลยนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของแท็บ CQ Receipt นะคะหากเป็นรายการขายและลูกค้ามีการจ่ายชำระเงินให้กับทางบริษัทเป็นเช็คนะคะทางบริษัทจะต้องทำการบันทึกข้อมูลรับเช็คซึ่งสามารถคีย์ได้ที่แท็บ CQ Receipt นะคะโดยสามารถระบุรหัสธนาคารได้เลยนะคะที่รับเช็คเข้ามาเป็นธนาคารอะไรนะคะโดยคลิกลูกศรลงมานะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเป็นธนาคารไหนจากเช็คที่เขาให้มานั่นเองนะคะแล้วเลขที่เช็คอะไรก็สามารถระบุลงไปได้ด้วยเช่นกันนะคะและนอกจากนี้นะคะก็สามารถระบุในส่วนของวันที่บนเช็คจำนวนเงินนะคะให้เรียบร้อยนะคะส่วนเป็นกรณีที่ทำการขายสินค้าเป็นเงินสดก็จะจบในส่วนของแท็บ Detail และแท็บ VAT นะคะก็สามารถบันทึกข้อมูลได้เลยอันนี้ก็คืออ้างอิงให้ฟังว่า อันนี้ก็คือจะอ้างอิงถึงในส่วนของกรณีที่มีเช็ครับนะคะก็คลิกที่แท็บ CQ Receipt นะคะส่วนเคสที่เป็นกรณีที่เป็นการซื้อสินค้าหรือซื้อรายการ หรือซื้อสินค้าบริการต่างๆนะคะ เมื่อทำการซื้อสินค้าเป็นเงินสดก็คือเซฟข้อมูลแล้วจบปกติแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อสินค้าหรือซื้อบริการแล้วมีการจ่ายเป็นเงิน และมีการจ่ายเงินเป็นเช็คนะคะก็สามารถคีย์ข้อมูลที่แท็บ CQ Pay ได้ค่ะโดยสามารถคลิกที่ปุ่ม CQ Pay จากนั้นก็ระบุได้เลยนะคะว่าต้องการ จ่ายเช็คในสมุดเงินฝากเล่มไหนของบริษัทนะคะสามารถคลิกลูกศรลงมาแล้วทำการเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการตัดจากสมุดเงินฝากเล่มไหนนะคะ จากนั้นก็ทำการระบุเลขที่เช็ควันที่บนเช็คและจำนวนเงินที่จ่ายทั้งสิ้นด้วยนะคะ ในส่วนของเงินโอนนะคะ ก็จะมีทั้งเงินโอนในส่วนของ transfer in และ transfer out นะคะ กรณีที่ขายสินค้าและลูกค้าจ่ายเงินเป็นเงินโอนผ่านธนาคารมา ก็มารับรู้ที่แท็บ transfer in นะคะ โดยสามารถระบุรหัสสมุดเงินฝากที่ลูกค้าโอนเข้าของบริษัท โอนเข้าสมุดเงินฝากเล่มไหนก็ทำการเลือกสมุดบัญชีเล่มนั้นนะคะ ส่วนกรณีที่เป็นการซื้อสินค้าและมีการโอนเงินออก ก็คลิกที่แท็บ transfer out แล้วทำการระบุในส่วนของรหัสสมุดเงินฝากที่โอนออก รวมถึงจำนวนเงินที่โอนออกจากบัญชีด้วยนะคะ หลังจากที่ทำการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าบันทึกข้อมูลถูกต้อง และระบุข้อมูลต่างๆเรียบร้อยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ หลังจากที่ทำการบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าแถบด้านล่างจะไม่มีแถบไฟล์ข้อมูลนะคะ เนื่องจากการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็ว หลังจากที่ทำการบันทึกแล้วนะคะ โปรแกรมจะลิงก์รายละเอียดมาที่รายการรายวันให้อัตโนมัตินะคะ หากต้องการตรวจสอบก็มาที่หน้าต่างรายการรายวัน แล้วทำการไฟล์ข้อมูลขึ้นมาเพื่อทำการตรวจสอบรายละเอียดนะคะ และก็จะพบรายการที่เพิ่งคีย์เข้าไปเมื่อกี้ และจะพบรายการที่เพิ่งคีย์เข้าไปนั่นเองนะคะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง ก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงหน้าต่างรายการรายวันได้เลยค่ะ นะคะ ในส่วนของรายการรายวันแบบเร็วก็เปรียบเสมือนหน้าต่างรายการรายวัน เพียงแต่แยกออกมาให้สะดวกและรวดเร็วต่อการคีย์ข้อมูลเท่านั้นเองนะคะ และนี่คือตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างรายการรายวันแบบเร็วค่ะ